พุทธวจนะ ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้ใดแลเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นเห็นธรรม อานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้ อานนท์ พวกเธออย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ ธรรมะก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้ว บัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา บทสวด อานาปานสติ หมวดกายานุปัสสนา ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร ทำให้มากแล้วอย่างไร จึงทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้ ภิกษุทั้งหลาย สมัยใดภิกษุ เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับหายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับหายใจออก ภิกษุทั้งหลายสมัยนั้นภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ภิกษุทั้งหลายเราย่อมกล่าวลมหายใจเข้าและลมหายใจออกว่าเป็นกายอันหนึ่ง อันหนึ่งในกายทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้น บทสวดปฏิจจสมุปบาท อิทะภิกขเว อริยสาวโกปฏิจจสมุปปาทันเยวะสาธุกังโยนิโสมนสิกโรติภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่าอิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสมิงอสติอิทังนะโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยะทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นามรูปปัจจยาสลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน อุปาทานปัจจยาภโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ภวะปัจจยาชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมตัสสะเกวะลัสสะทุกขังขัตทัสสะสมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชชายะตเววะอเสสะวิราคะนิโรธาสังขารนิโรโท เพราะความจางคายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาร สังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโท เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธาผัสสะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธาเวทนานิโรโท เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธาตัณหานิโรโท เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธาภวะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ ภวะนิโรธาชาตินิโรโท เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชฌันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นจึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะเกวะลัสสะทุกขังขัตทัสสะนิโรโทโหตีติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้พุทธวจนะ สาธุ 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 ครับผม